ณ แดนไกลแห่งหนึ่ง มีเทือกเขาสูงทอดตัวยาว บนเทือกเขานี้มีเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งอาศัยอยู่ ชาวบ้านต่างรู้จักมันและขนานนามว่า ลุงเสือ ด้วยความที่มันเป็นเสือที่ฉลาดหลักแหลม และเก่งกาจนักหนา ชายชราคนหนึ่งเล่าให้หลานฟังว่า เออ เสือตัวนั่นน่ะหรือ มันฉลาดนัก ไม่มีใครเคยจับมันได้สักครั้ง อ้าว ทำไมล่ะคุณตา มันรู้จักกลอุบายของมนุษย์ทุกอย่าง ทั้งกับดัก ทั้งหลุมพราง แม้แต่ปืนของนายพรานก็ยังไม่เคยยิงถูกมันสักนัดเดียว ลุงเสือนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่เสือด้วยกัน เมื่อพบเพื่อนเสือ มันจะมักคุยโวโอ้อวดเสมอ ฮ่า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  พวกมนุษย์น่ะหรือ กับดักของพวกเขาไม่มีทางจับข้าได้หรอก ข้ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกเขาทุกอย่าง ลุงเสือหัวเราะก้อง ในยามฤดูร้อน ลุงเสือจะใช้ชีวิตอยู่บนยอดเขาสูง ออกล่ากวางอ้วนพีเป็นอาหาร มันเลือกที่จะอยู่ห่างไกลจากผู้คน และใช้ชีวิตอย่างอิสระในป่าลึก แต่พอถึงฤดูหนาวที่อากาศหนาวเหน็บ หิมะตกหนา และลมหนาวพัดกรรโชกแรงจนผู้คนต้องหลบอยู่แต่ในบ้าน ลุงเสือจะฉวยโอกาสนี้ย่องลงมาที่หมู่บ้าน มันจะคอยเดินวนเวียนอยู่แถวคอกม้า คอกวัว และคอกหมู หวังว่าจะได้ลากลูกลา ลูกวัวอ้วนพี หรือลูกหมูน้อยกลับไปเป็นอาหาร อืม ข้าได้กลิ่นลูกหมูอ้วนๆแล้ว คืนนี้จะได้กินอาหารอร่อยๆสักที ลุงเสือพึมพำกับตัวเอง ขณะย่องเข้าใกล้คอกหมู บ่อยครั้งที่มันประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านไปหลายลี้โดยรอบ ใครต่อใครล้วนรู้จักชื่อเสียงของลุงเสือ แม้จะไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ก็เคยได้ยินเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวของมันในยามค่ำคืน ชาวบ้านต่างพยายามป้องกันสัตว์เลี้ยงของตนด้วยวิธีต่างๆ บางก็สร้างคอกให้แข็งแรงขึ้น บางก็จุดไฟไว้รอบคอก แต่ดูเหมือนว่าไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งความหิวโหยของลุงเสือได้ มันยังคงออกล่าเหยื่อและสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอยู่เรื่อยมา จนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในแถบนั้นว่า ไม่มีใครเคยจับลุงเสือได้ และไม่มีกับดักใดที่ฉลาดพอที่จะหลอกล่อมันได้ แต่แล้ววันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง โชคชะตาก็พลิกผันให้เจ้าเสือผู้หยิ่งทะนง ได้พบกับบทเรียนครั้งสำคัญ วันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง ลุงเสือกำลังเดินเล่นอยู่ตามเชิงเขา แม้จะอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมาก มันก็ยังระแวดระวังกับดักและนายพรานอยู่เสมอ ความหิวทำให้มันต้องออกหาอาหาร แม้จะรู้ว่าอาจเป็นอันตราย ขณะที่เดินอ้อมก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ลุงเสือก็ต้องชะงักเท้า เพราะเห็นเสือตัวใหญ่ยืนขวางอยู่ข้างหน้าไม่กี่ก้าวถัดไป มันแผ่เสียงคำรามดังก้องป่า กระดกหางขึ้นอย่างท้าทาย เสือตัวนั้นก็ทำท่าเดียวกัน ยิ่งทำให้ลุงเสือโกรธหนัก ความจริงแล้วนี่เป็นกับดักที่นายพรานวางไว้อย่างแยบยล เขาแขวนกระจกบานใหญ่ไว้กับเสาไม้ที่ปกปิดด้วยเถาวัลย์และกิ่งไม้ ด้านล่างเป็นหลุมลึกที่พรางไว้ด้วยกิ่งไม้และใบไม้แห้ง ลุงเสือไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกหลอก แม้มันจะเคยเห็นหน้าตัวเองในน้ำตอนก้มลงดื่ม แต่ครั้งนี้มันไม่เห็นน้ำ จึงนึกว่าเป็นเสือตัวอื่นจริงๆ น้อยแน่ เจ้าบุกรุกเขตของข้า ลุงเสือคำรามก่อนจะกระโดดพรวดเข้าไปใส่คู่ต่อสู้สุดแรง ลุงเสือร่วงตกลงไปในหลุมลึก ร่างกระแทกก้นหลุมเต็มแรง เศษไม้และใบไม้ร่วงตามลงมา ตามด้วยฝาไม้ซุงหนักๆ ที่ปิดทับปากหลุมดังโครม ความมืดมิดปกคลุมรอบตัว เสือผู้เก่งกาจที่ไม่เคยติดกับดักมาก่อน ได้แต่นั่งเลียแผลในความมืด ในที่สุด เสือที่ฉลาดที่สุดในเทือกเขาแห่งนี้ก็พลาดท่าเสียที มันถูกความหยิ่งทะนงของตัวเองหลอกให้ตกหลุมพราง แม้ไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมต่อไปของลุงเสือจะเป็นอย่างไร แต่บทเรียนครั้งนี้คงจะสอนให้มันรู้ว่า ความเย่อหยิ่งนั้นอันตรายยิ่งกว่ากำดักใดๆในป่า ในหลุมลึกใต้พื้นดิน ลุงเสือยังคงนั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ในความมืด มันพยายามกระโดดขึ้นไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถปีนขึ้นไปพ้นปากหลุมได้ ขาหน้าของมันเจ็บปวดจากการกระแทกพื้น และความหิวก็เริ่มรบกวนจิตใจมากขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าย่ำใบไม้ดังแว่วมาแต่ไกล ลุงเสือเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ มันหวังว่าจะไม่ใช่นายพรานที่มาเอาชีวิตของมัน เสียงฝีเท้าค่อยๆใกล้เข้ามา พร้อมกับเสียงสวดมนต์แผ่วเบา ลุงเสือถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อรู้ว่าเป็นพระภิกษุที่กำลังเดินผ่านมา พระภิกษุรูปนั้นเป็นพระชราที่จาริกธุดงค์ไปตามป่าเขา ท่านมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ยามเดินทางท่านมักจะหยุดช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บ หรือสัตว์ที่ติดกับดักเสมอ เสียงครวญครางของลุงเสือลอยขึ้นมาจากหลุม ท่านจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อเห็นฝาไม้ซุงปิดอยู่ ท่านก็พอจะเดาได้ว่าเป็นกับดักของนายพราน ด้วยความเมตตา ท่านค่อยๆเปิดฝาออกดู และพบกับเสือใหญ่นอนบาดเจ็บอยู่ก้นหลุม ในยามปกติ ลุงเสือคงจะกระโดดขึ้นมาขย้ำท่านทันที แต่ความเจ็บปวดและความอ่อนล้าทำให้มันได้แต่มองขึ้นมาด้วยสายตาอ้อนวอน มันรู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะรอดพ้นจากหลุมนี้ โอ้ย ข้าขอร้องละ ช่วยข้าเถิด ข้าบาดเจ็บมาก ไม่มีเรี่ยวแรงจะปีนขึ้นไปเอง ลุงเสือครางเสียงอ่อน พระภิกษุมองดูด้วยความสงสาร ท่านรู้ว่าลุงเสือเป็นเสือที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านมานาน แต่ด้วยจิตที่เมตตา ท่านไม่อาจปล่อยให้สิ่งมีชีวิตใดต้องทุกข์ทรมาน ท่านจึงหาท่อนซุงยาวมาพาดลงไปในหลุม เจ้าจงปีนขึ้นมาตามท่อนซุงนี้ แต่จงจำไว้ว่า ความเมตตาควรตอบแทนด้วยความเมตตา ลุงเสือค่อยๆคลานขึ้นมาตามท่อนซุง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในที่สุดมันก็ปีนขึ้นมาพ้นจากปากหลุมได้ มันทรุดตัวลงนั่งหอบมองดูพระภิกษุที่ช่วยมันไว้ ความหิวโหยที่สะสมมาหลายวันเริ่มครอบงำจิตใจของลุงเสือ มันจ้องมองร่างของพระภิกษุด้วยสายตาหิวกระหาย ลืมคำสอนเรื่องความกตัญญูที่เพิ่งได้ยินไป ความคิดชั่วร้ายค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ ข้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยข้าไว้ แต่ข้าก็หิวมากเหลือเกิน และท่านก็ดูอ้วนท้วนน่ากิน ข้าคงต้องขอกินท่านเป็นอาหารเสียแล้ว ลุงเสือพูดช้าๆ พลางค่อยๆลุกขึ้นยืน พระภิกษุตกใจกับความอกตัญญูของลุงเสือ ท่านไม่คิดว่าการช่วยเหลือด้วยความเมตตาจะได้รับการตอบแทนเช่นนี้ แต่ท่านก็ยังคงความสงบ ไม่แสดงอาการตื่นตระหนก เจ้าคิดว่าการกินผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ หากเจ้าไม่แน่ใจ เราลองให้ผู้อื่นตัดสินดูไหม ลุงเสือชะงัก ถึงแม้ความหิวจะรบกวนจิตใจ แต่คำพูดของพระก็ทำให้มันลังเล มันจึงตกลงที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าเป็นผู้ตัดสิน ไม่รู้ว่าการตัดสินครั้งนี้จะนำพาชะตากรรมของทั้งสองไปในทิศทางใด ฝูงเมฆสีเทาเริ่มก่อตัวบนท้องฟ้า บดบังแสงอาทิตย์จนป่าทั้งป่าดูมืดครึ้ม สายลมเย็นพัดพาใบไม้แห้งปลิวว่อน เป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการตัดสินคดีในครั้งนี้ พระภิกษุชราและลุงเสือเดินมาหยุดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุนับร้อยปี ลำต้นขรุขระและกิ่งก้านใหญ่โตแผ่ปกคลุมไปทั่ว รากไม้ใหญ่โผล่พ้นดินดูน่าเกรงขาม ใบไม้ไหวพลิ้วในสายลมราวกับกำลังกระซิบกระซาบ ข้าขออนุญาตถามต้นไม้ผู้เฒ่า ข้าได้ช่วยชีวิตเสือตัวนี้จากหลุมพราง แต่มันกลับจะกินข้าเป็นอาหาร ท่านคิดว่าสมควรหรือไม่ สายลมพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นไหวส่งเสียงดังกว่าเดิม เสียงกระซิบจากต้นไม้ดังแว่วมา เจ้าเสือเอ๋ย เจ้าช่างอกตัญญูนัก ข้าอยู่มานับร้อยปี ไม่เคยเห็นสัตว์ตัวใดโหดร้ายถึงเพียงนี้ การกินผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ผิดทั้งตามธรรมชาติและศีลธรรม เสียงต้นไม้ดังก้อง ลุงเสือได้ฟังคำตัดสินแล้วก็ไม่พอใจ มันยังคงมองพระภิกษุด้วยสายตาหิวโหย แต่ก็ยอมให้ไปขอความคิดเห็นจากก้อนหินใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล ก้อนหินใหญ่นั้นตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนับพันปี ผิวหินขรุขระและมีรอยแตกลายเป็นริ้วๆ บางส่วนถูกมอสปกคลุมจนเขียวชอุ่ม ดูน่าเกรงขามไม่แพ้ต้นไม้ใหญ่ ท่านก้อนหินผู้เฒ่า แม้พระรูปนี้จะช่วยข้า แต่ข้าก็หิวมาหลายวัน การกินท่านคงไม่ผิดกติกาป่าดงหรอกกระมัง เจ้าเสือผู้โง่เขลา เจ้าไม่รู้จักบุญคุณของผู้อื่นเลยหรือ หากเจ้ากล้าทำร้ายพระผู้มีเมตตา เจ้าก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าแห่งขุนเขาอีกต่อไป หากเจ้าอกตัญญูถึงเพียงนี้ เสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากก้อนหิน ลุงเสือรู้สึกละอายใจ แต่ความหิวก็ยังรบกวนจิตใจ ดวงตาของมันยังคงจ้องมองร่างของพระภิกษุไม่วางตา ไม่ ข้ายังไม่พอใจกับคำตัดสิน ข้าขอให้คางคกเป็นผู้ตัดสินคนสุดท้าย ลุงเสือคำรามเสียงดังลั่น พระภิกษุเห็นว่าไม่มีทางเลือก จึงยอมตามที่ลุงเสือขอ ทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามโขดหิน มุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของคางคกแก่ที่มีชื่อเสียงด้านปัญญาและความยุติธรรม สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมา หยดน้ำเย็นๆกระทบใบไม้ดังเปาะแปะ ทั้งป่าชุ่มฉ่ำด้วยความชื้น เหมือนธรรมชาติกำลังจะเป็นพยานให้กับการตัดสินครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น ณ ซอกหินชื้นแฉะริมลำธาร เป็นที่อยู่อาศัยของคางคกแก่ ผู้มีดวงตาสีทองวาววับและปัญญาที่เฉียบแหลม คางคกตัวนี้มีชื่อเสียงในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของสัตว์ป่าทั้งปวง เมื่อลุงเสือและพระภิกษุเดินมาถึง คางคกกำลังนั่งนิ่งอยู่บนก้อนหินเตี้ยๆ สายตาของมันมองดูทั้งสองด้วยความสนใจ ท่านคางคกผู้ทรงปัญญา อาตมาได้ช่วยเสือตัวนี้ออกจากหลุมพราง แต่มันกลับจะกินอาตมาเป็นอาหาร ต้นไม้และก้อนหินใหญ่ต่างตัดสินว่าไม่ถูกต้อง แต่เสือก็ยังไม่ยอมรับ จึงขอให้ท่านช่วยตัดสินหน่อย คางคกครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่ ดวงตาสีทองกวาดมองไปรอบๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ข้าต้องไปดูหลุมพรางที่ท่านช่วยเสือขึ้นมาก่อน จึงจะตัดสินได้ ลุงเสือรีบเดินนำทางไปยังหลุมพราง ด้วยความหวังว่าคางคกจะตัดสินเข้าข้างตน พระภิกษุเดินตามมาอย่างช้าๆ ขณะที่คางคกกระโดดตามมาเป็นจังหวะ เมื่อถึงหลุมพราง คางคกมองสำรวจรอบๆอย่างพิจารณา สายตาของมันหยุดอยู่ที่รอยข่วนบนขอบหลุม และท่อนซุงที่พาดอยู่ คางคกจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาละ ข้าอยากเห็นว่าพระช่วยเสือขึ้นมาได้อย่างไร ลุงเสือ เจ้าลงไปในหลุมก่อน แล้วข้าจะได้เห็นภาพชัดเจน ลุงเสือซึ่งกำลังหิวโหยและใจร้อน รีบกระโดดลงไปในหลุมทันทีโดยไม่คิดให้รอบคอบ มันคิดว่าถ้าแสดงให้เห็นจริง คางคกต้องตัดสินให้มันได้กินพระเป็นอาหารแน่ๆ แต่ทันทีที่ลุงเสือกระโดดลงไป คางคกก็กระซิบบอกให้พระภิกษุรีบหนีไป พระจึงรีบเดินลัดเลาะป่าไปจนถึงวัดอย่างปลอดภัย คางคกจึงตะโกนลงไปในหลุมว่า เจ้าช่างโง่เขลานักลุงเสือ ข้าขอตัดสินว่าเจ้าเป็นสัตว์ที่อกตัญญู สมควรจะถูกขังไว้ในหลุมนี้ เจ้าไม่รู้จักบุญคุณ ไม่มีความละอาย แถมยังโง่พอที่จะหลงกลข้าอีก ว่าแล้วคางคกก็กระโดดหนีเข้าไปในซอกหิน ทิ้งให้ลุงเสือคำรามด้วยความโกรธแค้น มันพยายามปีนออกจากหลุม แต่ด้วยความโมโหทำให้ขาดสติ มันขุดข่วนหินจนจมูกและอุ้งเท้าเลือดไหล จนในที่สุดก็สิ้นใจในหลุมพรางนั่นเอง เมื่อนายพรานมาพบศพของลุงเสือ เขาก็ได้หนัง กระดูก และเขี้ยวของมันไปขาย ส่วนคางคกก็เล่าเรื่องของลุงเสือให้ลูกหลานฟังหลายชั่วอายุ เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า ความอกตัญญูและความโลภนั้นนำมาซึ่งหายนะเสมอ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงคำรามของเสือแถบเทือกเขาแห่งนี้อีกเลย มีเพียงเสียงกระซิบของต้นไม้ เสียงดังของก้อนหิน และเสียงร้องของคางคก ที่ยังเล่าขานตำนานของลุงเสือ เสือผู้หยิ่งทะนงที่พบจุดจบเพราะความอกตัญญูของตัวเอง